ถ้าเพื่อนๆมี 100,000 บาทจะซื้ออะไรบ้างให้คุ้มค่าที่สุดในช็อป Barcelona จะซื้อลูกบอลก่อนเลย 30 ยูโร เสื้อยามาเกรดแฟนบอล 134 ยูโร อันนี้เกรด player เอาอีก 184 ยูโร ผมจะซื้อรถบัส 45 ยูโร แล้วผมก็จะซื้อลูกบอล 30 ยูโร ซื้อตุ๊กตาเลวานด้วย 30 ยูโร ซื้อผ้าพันคอราคา 25 ยูโร ซื้อชุดเซ็ตฝึกฟุตบอล มีกระบอกน้ำ มีสูบ มี marker 40 ยูโร ซื้อกระเป๋าเดินทาง 150 ยูโร และ 120 ยูโร ลูกบอลสมัยก่อน 40 ยูโร ซื้อนาฬิกาด้วย 500 ยูโร ซื้อหญ้าที่สนาม 80 ยูโร
ทำไมไม่ซื้ออยู่ที่ไทย <laughs> Made in Thailand นะ เป็นการบอกว่าเอ้ย product จากไทยอ่ะดีนะเว้ย ขนาดที่นี่ยังไปสั่งทำที่ไทยนะ แล้วมาขายที่นี่นะครับ
พวกเสื้อกีฬาก็มีเยอะแยะเลยนะที่อาลีนะไม่ต้องมาที่สเปนก็ได้ หลากหลายสโมสรเลย หลากหลายสาขาสั่งออนไลน์ก็ได้ ไปเลือกไปสอยกันได้เลย มีของให้เลือกเยอะแยะช้อปปิ้งเยอะแยะมากมาย อยู่ที่ว่าจะมีเงินเท่าไหร่ แล้วถ้าเพื่อนๆล่ะมีเงิน 100,000 บาทที่นี่เพื่อนๆจะซื้ออะไรบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อย